สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ วันนี้ก็จะมา แบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นกระโปรงทรง A ขอบในตัวนะคะ หรือว่าเอวปีนนะคะ ให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ดูกันนะคะ กระโปรงทรง A ขอบในตัวหรือเอวปีน ประมาณนี้นะคะ A นิดๆนะคะ A ไม่เยอะ ขอบในตัวค่ะ วันนี้จะสร้างกระโปรงหน้าหลังเท่ากันนะคะ หน้าหลังเท่ากัน เกล็ดเดียวค่ะ นะคะ ข้างหน้าเกล็ดเดียว ข้างละเกล็ด ข้างหน้าก็สอง ข้างหลังก็สอง มาเริ่มกันเลยค่ะ เอาแบบง่ายๆ ไม่แบบไม่ซับซ้อนนะคะสำหรับมือใหม่จะได้ทำเป็นกัน วัดจากริมกระดาษนะคะ ขวามือเราลงมาเลยค่ะ วัดจากริมกระดาษมาก่อน วัดลงมาสักประมาณสักสองนิ้วไว้ก่อนนะคะ เผื่อไว้ทำขอบในตัว ขีดเส้นเลยค่ะ ขีดเส้นเราจะได้เส้นเอวนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นเอวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วัดจากเส้นเอวลงมา ยี่สิบ เซนนะคะ ยี่สิบ เซนมาตรฐานนะคะ ยี่สิบ เซนมาตรฐาน ขีดเส้นเราจะได้เส้นสะโพกล่างค่ะ เส้นเอวกับเส้นสะโพกล่างแบ่งครึ่งสิบเซนค่ะ เราจะได้เส้นสะโพกเล็กนะคะ เราจะได้เส้นสะโพกเล็กค่ะ ในส่วนของกระโปรงทรง A ตัวนี้นะคะ ก็จะสร้างหน้าหลังเท่ากัน เอาแบบง่ายๆไม่ซับซ้อนนะคะ กระโปรง ถ้าเราต้องการแบบไม่พอดีมาก เอาอยากได้หลวมแบบนิดนึง บวกไปสองเซนนะคะ ในส่วนของสะโพก สะโพกและก็สะโพกเล็กบวกไปสองเซนนะคะ บวกสองเซนหารสี่ค่ะ สะโพก สะโพกหารบวกเท่าไหร่ บวกไปสอง นำมาหารสี่ค่ะ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ วัดจากริมกระดาษนะคะ วัดจากริมกระดาษออกมา เท่ากับสะโพกที่เราหารสี่ได้นะคะ หน้าหลังเราจะทำเท่ากันและสร้างแผ่นเดียว สร้างแผ่นเดียวนะคะ สะโพกหารสี่ ลูกค้าท่านนี้อยู่สะโพกอยู่ที่เก้าสิบสี่เซนหารสี่ ตัวนี้ก็จะไม่บวกนะคะ ลูกค้าชอบใส่แบบพอดีเลย สาววัยรุ่นนิดนึง หารสี่ค่ะ วัดจากริมกระดาษออกไป ข้างบนด้วย ตรงเส้นเอวด้วยค่ะ ขีดเส้น ขีดเส้นตรงลงมาเลยค่ะ ถึงเส้นชายกระโปรง ความยาวนะคะ เรากำหนดความยาวกระโปรง เราต้องการยาวเท่าไหร่นะคะ วัดจากเส้นเอวลงมาก่อน เส้นเอวลงมานะคะ เท่ากับความยาวที่เราต้องการนะคะ ความยาวกระโปรงลูกค้าท่านนี้อยู่ที่สิบเก้านิ้ว สิบเก้านิ้ว ขีดเส้นเลยค่ะ เราได้กรอบกระโปรงแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาหาเอว เอวหารสี่นะคะ เอวหารสี่ ลูกค้าท่านนี้อยู่ที่ หกสิบหกเซนหารสี่อยู่ที่ สิบหกจุดห้า วัดออกจากริมกระดาษเลยค่ะ สิบหกจุดห้า ติ๊กไว้เลยค่ะบวกเกล็ด บวกเกล็ดไปสามเซนนะคะบวกไปสามเซนเราจะทำเกล็ดเดียวนะคะเราจะทำแค่เกล็ดเดียวนะคะสะโพกเล็กบวกสองเซน สะโพกเล็กอยู่ที่แปดสิบเก้าบวกสองเซน แล้วหารสี่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดออกจากริมกระดาษออกมาเลยค่ะ วัดจากริมกระดาษออกมาเลยค่ะ ติ๊กไว้เลยค่ะ เราจะโค้งเอวนะคะ วางไม้บรรทัดให้ระนาบเลยค่ะ หาเกล็ดค่ะ เส้นเอวมาหาริมกระดาษ แบ่งครึ่งเลยค่ะ แบ่งครึ่ง เราแบ่งครึ่งเลยนะคะ ตีลงมาเป็นเป็นเกล็ดนะคะ วัดจากเส้นสะโพกเล็กลงมาสามเซนนะคะ เกล็ดจะยาวอยู่ที่สามเซนเราบวกเกล็ดไปอยู่ที่สามเซนนะคะแบ่งครึ่งข้างละเท่าๆกันคือหนึ่งเซนครึ่งค่ะหนึ่งเซนครึ่ง ขีดลงไปเลยค่ะ เราจะได้เกล็ดกระโปรงนะคะในส่วนของตรงนี้ ทีนี้ในส่วนของขอบ ขอบที่ว่าขอบในตัวหรือว่าเอวปีนนะคะเราต้องการขอบเขาใหญ่เท่าไหร่ สองนิ้วหรือว่าหนึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วครึ่งเราก็วัดขึ้นมาจากเส้นเอวจริงเลยค่ะในส่วนของเอวปีนนะคะนี่คือเส้นเอวจริงเราวัดขึ้นมาเลยค่ะเราต้องการขอบเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะทำให้ลูกค้าอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะวัดจากเส้นเอวขึ้นมาหนึ่งนิ้วครึ่งเราก็ขีดเลยค่ะ แล้วเราก็ขีดเส้น เกล็ดตรงนี้ตีฉากขึ้นมาให้เป็นมุมฉากเลยนะคะตีเกล็ดเขาขึ้นมาเป็นเส้นยาวอย่างนี้ขึ้นมาเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เส้นเอวเหมือนกันตะเข็บข้างของส่วนของเส้นเอวเหมือนกันนี่ค่ะ เราก็จะได้ขอบเอวปีนในตัวนี่ค่ะ นี่ค่ะเราตีขึ้นมาเราได้แล้วในส่วนของชายกระโปรงนะคะทรง เอ ในส่วนของชายกระโปรงทรง เอ เส้นนี้คือเส้นตรงของเส้นสะโพกเราเรียกว่า กระโปรงทรงทรงตรง ทรงตรงตรงนี่หมายถึงจากเส้นสะโพกลงมาถึงเส้นชายเท่ากับเส้นสะโพกที่ส่วนที่เราหารสีได้ จำนวนเท่าไหร่ เราก็วัดลงมาขีดเส้นเราเรียกว่ากระโปรงทรงตรงนะคะในในส่วนตรงนี้ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ ในส่วนที่เราจะตีบานของชายกระโปรงนะคะนี่นี่คือชาย เราจะทำกระโปรงทรง เอ วัดออกจาก กระโปรงทรงตรงออกมาจากข้างนี่ค่ะเอามาลงออกมาข้างละสองเซนเนี่ยข้างอยู่ที่สองเซนสองเซนหรือสองเซนครึ่งก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นกระโปรงทรง เอ ที่อยู่ตรงหน้าปก เขาจะบานไม่เยอะอยู่ที่สองเซนบานนิดเดียวค่ะ ค่ะสองเซนเราจะได้กระโปรงทรง A นิดๆแล้วนะคะถ้าอย่างนี้ขออนุญาตหมุนกระดาษค่ะเราจะได้กระโปรงทรง A แต่ถ้าเป็นเส้นนี้จะเป็นกระโปรงทรงตรงถ้าเราจะทำเป็นกระโปรงทรงสอบนะคะให้เราตีปลายสอบ ปลายสอบเข้ามาจากเส้นกระโปรงทรงตรงเข้ามาเข้ามาด้านใน อยู่ที่สองเซนครึ่งถึงสามเซนนะคะเราจะได้เป็นเราจะได้กระโปรงทรงสอบ นะคะ อันนี้ก็จะบอก แบบ สาม สามทรงเลยนะคะ เราก็ตีสอบเข้ามาเลยค่ะ เส้นนี้เราจะได้เป็นกระโปรงทรงสอบนะคะเส้นตรงกลางเราจะได้เป็นกระโปรงทรงตรงเส้นที่เราขีดบานออกมาเราจะได้กระโปรงทรง A A บานนิดๆบานไม่เยอะนะคะบานเหมือนหน้าปกเลยค่ะถ้าเป็นตรงนี้นะถ้าเป็นเส้นสองเซนครึ่งที่ขีดออกจากเส้น ข้าง ของเส้นตรงเนี่ยอยู่ที่สองเซนครึ่งเนี่ย จะได้เป็นกระโปรงทรง A บานนิดๆนะคะไม่บานเยอะเหมือนหน้าปกเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัดออกไปในส่วนของขอบกระโปรงนะคะคือขอบในในตัวนี่ เราวัดจากเส้นเอวขึ้นมา หนึ่งนิ้วครึ่งหรือถ้าเราอยากได้ขอบสูงกว่านั้นเราก็วัดขึ้นมาสักสองนิ้ว หรืออยากได้เล็กกว่านั้นวัดขึ้นมาหนึ่งนิ้วเราก็ได้เราก็ทำขอบในตัวคือหนึ่งนิ้ว แต่ถ้าเป็นกระโปรงเอวต่ำเราใช้เส้นเอวจริงนี่เลยค่ะเราใช้เส้นนี้เลยค่ะ เราไม่ต้องใส่ขอบนะเราใช้กับสาบข้างในเลยจะเป็นกระโปรงเอวต่ำ ที่แบบวัยรุ่นเขาใส่กันเนาะ ที่แบบวัยรุ่นเขาใส่กันเขากลับกับซับในในตัวไปเลยค่ะเป็นกระโปรงเอวต่ำ แล้วก็ขอบในตัวใช้กับสาบกับซับในนะคะงงไหมครับ ทำได้กันอยู่เนาะ ในส่วนของ ของเส้นจริงของเอวกระโปรงนะคะตรงนี้เราวัดจากริมกระดาษเผื่อไว้ก่อนเราอยู่ที่สองสักสามนิ้ววัดลงมาเราก็ขีดเส้นเป็นเส้นเอวจริงไว้ก่อนจากเส้นเอวจริงวัดลงมา ยี่สิบเซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่ จากเส้นสะโพกใหญ่กับเส้นเอวแบ่งครึ่งเราได้เส้นสะโพกเล็กใช่ไหมคะแล้วก็ความยาวเราวัดจากเส้นเอวจริงลงมา ต้องเท่ากับกระโปรงที่เราต้องการยาวนะคะเราก็จะมาสร้างแบบทั่วไปสะโพกถ้าเราต้องการหลวมเราก็บวกหลวมอยู่ที่สองเซนสะโพกและก็สะโพกเล็กนะคะบวกหลวมอยู่ที่สองเซนในส่วนของเอวเราจะไม่บวกเราหารเท่าไหร่เราจะบวกเกล็ดเพิ่มไป แบบ แบบเผื่อเกล็ดเข้าไปค่ะเวลาเราจะสร้างเกล็ดเราจะหารได้เท่าไหร่เราก็ติ๊กเอาไว้แล้วก็จะใช้เกล็ดเดียวเราก็บวกไปสามเซนนะคะบวกไปสามเซน แล้วก็ติ๊กขึ้นมาแล้วก็มาโค้งเอวนะคะไม่งงนะคะเพื่อนๆมือใหม่ไม่งงเนาะ ในส่วนของกระโปรงชิ้นนี้ทำหน้าหลังเท่ากันใช้ชิ้นเดียวค่ะใช้แพทเทิร์นแผ่นเดียวกันในการไปตัดนะคะ อันนี้เราก็จะตัดออกไปในส่วนของขอบ เอวปีนนะคะอันนี้ในส่วนของกระโปรง เอวปีนทรง เอ เวลาเราจะตัดชิ้นหน้านะคะ ในส่วนนี้เวลาเราจะตัดชิ้นหน้า เราก็ไปวางสันทบผ้า นะคะ แต่ถ้าเราจะไปตัดชิ้นหลัง เราก็ใช้ริมผ้าวาง ใช้แพทเทิร์นแผ่นเดียวกันไปตัด นะคะ ใช้แพทเทิร์นแผ่นเดียว ชิ้นเดียว เอาแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ นำไปใช้ได้เลยนะคะ พื้นฐานการสร้างกระโปรงทรงตรง ทรงสอบทรง เอ สูตรนี้ได้เลยค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เข้าใจเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ